คุณผู้ชมครับ การรับประทานอาหารเช้าแบบ American Breakfast หมายถึงการรับประทานอาหารเช้าแบบอเมริกัน แล้วถ้าเป็นอาหารเช้าแบบ Continental Breakfast จะหมายถึงการรับประทานอาหารเช้าแบบชาติไหนกันล่ะครับ คงต้องรบกวนให้คุณหมอรวงข้าว แพทย์หญิงณัฐฐามณีสิริภัคพันธ์ คุณหมอผู้มีศิลปะในการใช้ชีวิต ช่วยไขข้อสงสัยให้พวกเราด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณป๊อป คำว่า Continental นอกจากจะมีความหมายว่าเกี่ยวกับทวีปแล้ว ยังมีอีกหนึ่งความหมายว่า ชาติยุโรปที่ไม่รวมเกาะอังกฤษด้วยค่ะ ดังนั้น Continental Breakfast จึงหมายถึงการรับประทานอาหารเช้าแบบยุโรป ที่จะไม่เน้นเนื้อสัตว์หรือไข่ จะเป็นอาหารเช้าแบบเบาๆ และเรียบง่าย ก็จะมีขนมปัง ชีส และผลไม้เป็นหลัก โดยทานคู่กับชาหรือกาแฟค่ะ
ถ้า Continental Breakfast เป็นอาหารเช้าของยุโรปที่ไม่รวมเกาะอังกฤษ แล้วอย่างนั้นอังกฤษจะมีอาหารเช้าในแบบฉบับของตัวเองไหมครับ
มีสิคะ ซึ่งอาหารเช้าแบบอังกฤษจะเรียกกันว่า English Breakfast ตรงตัวเลยค่ะ และมีความคล้ายคลึงกับอาหารเช้าแบบอเมริกัน หรือ American Breakfast แต่ความแตกต่างจะต้องสังเกตที่เครื่องเคียงค่ะ โดย American Breakfast อาจทานคู่กับแพนเค้กหรือวาฟเฟิลได้ ในขณะที่ English Breakfast จะทานคู่กับมันฝรั่ง มะเขือเทศย่าง เห็ดย่าง และ baked beans หรือถั่วในซอสมะเขือเทศค่ะคุณป๊อป
ต้องขอขอบคุณคุณหมอรวงข้าว แพทย์หญิงณัฐฐามณีสิริภัคพันธ์มากๆครับ